สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับมื้อนี้ได้รับเชิญมาถ่ายคลิปนะครับฟาร์มงัวคอกนะครับของน้องบีบีบีฟาร์มวัวซิ่งนะครับอยู่อำเภอหนองพอกเฮาพ้อกันมาหลายเทื่อแล้วนะครับผมสำหรับฟาร์มน้องบีนะครับมื้อนี้จะมีงัวสวยๆงามๆนะครับแล้วก็งัวท้องงัวแม่ลูกก็มีนะครับของฟาร์มน้องบีบีบีฟาร์มวัวซิ่งนะครับเอาผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไป เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับมื้อนี้น้องเพิ่นสินำเสนอนะครับ ผมลองไปเบิ่งนะครับลองไปศึกษาเบิ่งลองเปรียบเทียบราคากันเบิ่งนะครับสำหรับงัวคอกกับงัวตลาดนะครับ ผมมื้อนี้นะครับอ่ะมาพ้อเจ้าของฟาร์มเพิ่นเลยนะครับเจ้าของคอกเพิ่นเลยสวัสดีครับน้องบี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะแนะนำตัวจักหน่อยนะครับผม
ค่ะ <laughs> นางสาวหนึ่งฤทัยคนหารจ้า
เสียงคือจังบ่ใครอันนี้บ่ได้เสียงแหบ
ชื่อเล่น จ้าเป็นหวัด
เอาเป็นหวัดเป็นบ่
อากาศเปลี่ยนเป็นหวัด
อากาศเปลี่ยนเนาะ
จ้าชื่อเล่นกับน้องบีจ้า บีบีฟาร์มจ้าตั้งบ้านเลขที่121หมู่7ตำบลภูเขาทองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
นะครับ หนองพอกเนาะอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จ้า
มื้อนี้มาถ่ายงัวคอกเพิ่นนะครับผมอ่ะมื้อนี้นำเสนอมีจักโตครับให้เพิ่นได้เบิ่งให้เพิ่นได้ศึกษาแล้วก็
มีแม่ลูกคมหนึ่งจ้า
หามีคนโทรมา สอบถามต่อรอง มีแม่ลูกคมหนึ่ง
จ้าแม่สาวตัวหนึ่งแล้วก็แม่ท้องตัวหนึ่งจ้า
อ๋อครับผมเอ้าตัวที่จูงอยู่นี่
ค่ะ อันนี้
เป็นตัวนี้แม่สาวบ่
แม่สาวจ้า
เอามาเบิ่งงัวแม่สาวของน้องบีนะครับ
จ้า
นี่ ตัวนี้อายุจักปีแล้วครับผม
ตัวนี้5 เดือนกว่าจ้า5 เดือน6 เดือนนี่แหละจ้า
อ๋องัว5 เดือนบ่5สิเข้า6 เดือนนะครับงัวตัวนี้สีน้ำตาลแดงเข้มนะครับ
จ้า
เป็นเป็นงัวแม่สาวนะครับ
จ้า
นี่สาวสวยๆนะครับ ผมสาวสวยถามหาตำหนิก่อนเลย มีตำหนิบ่
บ่มีตำหนิจ้า
ตำหนิแวดล้อมไม่มีรับประกันนะครับขี่เลนพร้อมเนาะ
บ่มีจ้ะ รับประกันจ้า
ขี่เลนเชื่องๆนะครับ
แม่นจ้ะ
ผมนี่ตัวนี้นะครับ
<laughs>
นี่พี่น้องเบิ้งสีน้ำตาลแดงนะครับ นี่เพิ่นจูงให้เบิ้งพร้อมนะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นจูงย่างให้เบิ้งนี่พี่น้องย่างให้เบิ้งแข้งขาทุกอย่างรับประกันเบิดเลยนะครับนมซีได้เนาะ
ค่ะ นมซีจ้า
นมซีครับผมตัวนี้อ่ะตัวนี้ไร้ตำหนิไม่มีตำหนินะครับ
จ้า
ตัวนี้ส่วนสูงเท่าไหร่น้องบี
ส่วนสูง132จ้าวัดแล้วจ้า
132วัดแล้วแม่นบ่
จ้ามีใบมีหลอด
นะครับ นี่มีใบกำกับพร้อมนะครับ
จ้ะ
ผมตัวนี้
ลูกเบนเทนจ้า
นะครับตัวนี้ใบผสมมีนะครับ หลอดมีนะครับเบนเทนนี่
จ้า
วัยประมาณ 6 เดือนนะครับนี่นะครับเอาสวยๆงามๆตัวนี้ตั้งราคาไว้แล้วบ่
ตั้งราคาไว้47,000 บาทจ้า
ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ราคา 47,000นะครับพี่น้องเอางัวงามอยู่ดอกนะครับพี่น้องงัวงามนะครับสีน้ำตาลแดงเลยนะครับผมนี่แข้งขาทุกอย่างรับประกัน แถมมีใบรับประกันพร้อมนะครับมีใบผสมมีหลอดพร้อมนะครับตัวนี้หลักฐานยืนยันครบถ้วนนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ราคา 40,000 40,000เท่าไหร่นะ
47,000 บาทจ้า
<laughs> ถามดูๆ47,000นะครับพี่น้องเด้อนะครับโทรเข้ามาสอบถามต่อรองน้องเพิ่นน้องเพิ่นใจดีอยู่นะครับผมถ้าย่ำใดก็ขายเบิดย่ำนั้นนะครับผมนะครับ
หัวน่าจะโล้นอยู่ดอกจ้า
ตัวนี้โลนธรรมชาติบ่
จ้าเขาเพิ่นบ่ปงเลยค่ะ
อ๋อเขาบ่ปงมันบ่
จ้า
นะครับน่าสิเป็นโลนธรรมชาติเนาะครับเนาะ
จ้า
นะครับเอา 47,000 บาทต่อรองได้นะครับ สำหรับงัวตัวนี้นะครับ แม่สาวสวยๆ ขากะยืน เครื่องบดกะมีครบเครื่องคือกัน
ครบเครื่องจ้า
นะครับ เครื่องบดครบเครื่องนี่เบิ่งหน้าตามันก่อนพี่น้องนี่นะครับ ถ่ายให้ครบถ่ายให้เบิดนะครับนี่ ให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมนะครับนี่ ลองช่องเลยนะครับ หน้าตาดีนะครับ ขอบหูดำเครื่องดำนะครับ นะครับ แข้งขานี่ เครื่องบดครบเครื่องนี่ให้เบิ่งโคนหางพี่น้องนะครับ ถ่ายให้ดูโคนหางด้วย โคนหางเครื่องเพชรนะครับนี่ นี่เบิ่งหางมันนะครับผม บ่มีด่างบ่มีย้อมนะครับ นะครับ ฟาร์มน้องบีนี่นะครับ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปกันบัดนี้ มีตัวใดต่อครับผม
จ้ะ วัวท้องจ้ะ
มาเบิ่งวัวท้อง ย่างนำก้นเพิ่นมานี่ล่ะ ตัวนี้ท้องจักเดือนครับผมนี่
ตัวนี้ท้อง 3 เดือนจ้ะ
ตัวนี้ท้อง 3 เดือนนะครับ จ้ะ เดี๋ยวขอเบิ่งใบผสม
จ้ะ ผสม KF
ตัวนี้มีใบผสมพร้อมนะครับ งัวท้อง 3 เดือนนี่ใบผสมเพิ่นนี่ KF31 นะครับผม ท้อง 3 เดือนแล้วล่ะนะครับ ใบหลอดครบนะครับ ตัวนี้เป็นงัวสีเหลืองข้าวเปลือกนะครับ ส่วนสูงอยู่เท่าใดน้องบี
สูง 147 จ้ะ
สูง 147 นะครับ สูง ค่ะ 147 พี่น้อง โครงสร้างใหญ่นะครับผมนี่ ได้หนาได้ยาวได้ใหญ่แม่มันนี่ ตัวนี้ได้ลูกจักโตแล้วครับ ผ่านการมีลูกมาจักโตแล้ว
น่าจะตัวที่สองในท้องนี่แหละค่ะ
ตัวหนึ่งแยกไปแล้วเนาะ
จ้า แยกไปแล้วจ้า
ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ผสม KF31 ไว้นะครับพี่น้องนี่
จ้า
ตัวที่สองนะครับผม ตัวนี้รับประกันท้องรับประกันมานบ่ครับนี่
แม่นจ้า ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อย มีคลิปตรวจท้องพร้อมเนาะ
มีคลิปตรวจท้องนำจ้า
นะครับ ของเพิ่นนี่การันตีได้นะครับ มีคลิปตรวจท้องทุกตัวนะครับ นี่ย่างให้เบิ่งพี่น้อง นี่ท่าย่างเพิ่น รับประกันตำหนิคือกันเนาะตัวนี้เนาะครับ
แม่นจ้า รับประกันตำหนิ
นะครับ จ้า ตำหนิเพิ่นรับประกันให้นะครับ แข้งขาทุกอย่าง มดลูกออกเพิ่นก็รับประกันให้คือกันนะครับผม จ้า นี่นะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ งัวท้องตัวนี้นะครับ
จ้า
โครงสร้างใหญ่ โครงสร้างสวยอยู่นะครับผม
จ้า
น้องบีเปิดราคาเท่าไหร่บัดนี้
52,000 บาทจ้า
52,000 บาท
จ้า
นะครับ อธิษฐานย้อนแสงในจังหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทั้งพี้ก่อนนะครับ นี่เบิ่งหน้าตามันนำเด้อ 52,000 นะครับผม นี่งัวตัวนี้ งัวท้องตัวนี้นะครับผม มีใบมีหลอดการันตี ก็ถือว่าบ่แพงนะครับผม ตัวนี้เป็นงัวสไตล์โครงสร้างใหญ่ๆเลย สีเหลืองข้าวเปลือกตัวนี้นะครับผมนี่ อ่ะ ลูกสองนะครับ ตัวที่สองในท้องนะครับ การันตีท้องตรวจท้องเรียบร้อยนะครับผม ฟาร์มน้องบีนี่การันตีทุกอย่างเลยเนาะ
จ้า
การันตีท้องตรวจท้องทุกตัวนะครับ
จ้า
คันบ่ท้องนี่เอามาคืนเลยเพิ่นว่า
เอามาคืนจ้า ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับนี่ เอาตัวนี้ผ่านไปนะครับพี่น้องนี่ KF31 นะครับ ใบการันตีใบหลอดครบนะครับผม สวยๆพี่น้องงัวท้อง
จ้า
ต่อรองได้นะครับน้องบี ฟาร์มน้องบีต่อรองได้ทุกตัวคือกันนะครับผม นะครับ นี่ท่ายางยุ่ยๆพี่น้องนะครับ
จ้า
ท่ายางสมบูรณ์นะครับ บ่มีถกบ่มีถอนนะครับ นะครับ รับประกันนะครับ เอาไปเบิ่งอีก บัดนี้ยังบ่เบิดนะครับ ของน้องบีนี่ยังบ่เบิด เอาฝากนำพี่น้อง นี่เพิ่นตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับ บางตัวนี่ไปเบิ่งในตลาดบ่ได้ตรวจท้องเนาะ
จ้า
แล้วก็เพิ่นบ่ได้การันตีท้องให้ แต่ว่าฟาร์มน้องบี บีบีฟาร์มนี่นะครับ เพิ่นตรวจท้องให้เรียบร้อย การันตีเรียบร้อยนะครับ นะครับผม อ่ะ ไปดูตัวต่อไป
จ้า แม่ลูกจ้า
มาเบิ่งบัดนี้ มาเบิ่งแม่ลูกนี่ ลูกมันงามๆนี่ ลูกมันตัวแม่นะครับนี่
จ้า
ลูกตัวเมียนี่เป็นลูกของตัวใดครับผม
ฮิโก้จ้า
อ๋อ ฮิวโก้เนาะ
ฮิวโก้
ตัวนี้เป็นลูกของแม่นี่นะครับเด้อ ลูกฮิวโก้นะครับนี่ ใบเกิดเพิ่นก็มีนะครับ ใบผสมเพิ่นก็มีนะครับนี่ วัยกี่เดือนเนาะนี่
จะเข้า 3 เดือนแล้วจ้า
ตัวนี้สิเข้า 3 เดือนนะครับพี่น้อง
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆสิเข้า 3 เดือนนะครับ
จ้า
มาเบิ่งแม่เพิ่น แม่เพิ่นยังสมบูรณ์ยังสวยอยู่นะครับ เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ของแม่นี่ครับ
ลูกตัวที่สองจ้า
ลูกตัวที่สองของแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่เบิ่งหน้าตาแม่มันนะครับ ยังสดยังสวยอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็ออกน้ำตาลคือกันนะครับผม แต่ว่าก็บ่เข้มแฮงนะครับผม แต่ว่าลูกมันนี่สวยนะครับ นี่ลูกมันสวยๆเลยนะครับ เชื่องๆ คุ้นๆ พี่น้อง กินหญ้าดีนะครับ กินหญ้าดี
ได้หมดบดอยู่
เครื่องบดครบเครื่องคือกัน
จ้า
ส่วนสูงเท่าไหร่แม่มันครับ
สูง 139 จ้า
ส่วนสูง 139 นะครับ บวกลบ จ้า พี่น้อง ไปหา 140 พุ้นละ
จ้า บวกลบ จ้า
นะครับผม นมก็มีติ่งหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า มีติ่ง
นมมีติ่งหนึ่งนิดเดียวนะครับผมแต่ว่าก็ผ่านการมีลูกมาเรียบร้อยนะครับ
จ้า
บ่มีหมัน ไปเป็นแม่พันธุ์ได้โตต่อไปเนาะ
จ้า
นะครับ ตอนนี้ก็ลูกมันยังบ่ทันหย่านมนะครับนี่
จ้า เครื่องก็ได้จ้า
ผสมฮิวโก้นะครับ ผสมฮิวโก้ไว้
จ้า
โอ้ ใบบักใหญ่พี่น้อง นี่ใบหลอดเพิ่นบักใหญ่เลยนะครับ การันตีนะครับ โดยฟาร์มน้องบี
จ้า
บีบีฟาร์มวัวซิ่ง
แม่เพิ่นนี่บ่ทันได้ท้องเด้อจ้า แต่ว่าใบของลูกเพิ่นจ้า
ตัวนี้ใบของลูกมันเนาะ
จ้า
ใบของลูกเพิ่นนะครับ จ้า แต่ว่าแม่นี่บ่ทันได้หย่านมนะครับ
แม่น เพราะว่าลูกเพิ่งได้จะเข้า 3 เดือนจ้า
ลูกเพิ่น 2 เดือนกว่าสิเข้า 3 เดือนนะครับนี่ จ้า อ้าว ย่างนำก้นลูก ลูกสาวเพิ่นซะก่อน กดไปแล้วนะครับ เอาสวยๆพี่น้อง งัว 2 เดือนสิเข้า 3 เดือนนะครับ นี่บราห์มันลูกผสมคือกัน แม่ลูกนะครับ เปิดราคาเท่าไหร่
เปิดราคา 55,000 บาทจ้า
55,000 บาท
ค่ะ
นะครับ 55,000 นะครับพี่น้อง สำหรับโคมนี่ต่อรองได้ ขนส่งกะ
ถ้าอยู่ไกลก็ส่งให้ฟรี
คันอยู่ใกล้ส่งให้ฟรีเลยนะครับผม
จ้า อยู่ไกลก็ต่อรองได้
อยู่ไกลต่อรองได้ แต่ว่าก็บ่แพงดอก
บ่แพงจ้า
นะครับ เพราะว่าน้องบีเพิ่นส่งดูนะครับ ส่งตลอดเลยนะครับ
จ้า
อ่ะ สำหรับตัวนี้นะครับผม 57,000 เนาะ
55,000 บาทจ้า แม่ลูก
แม่ลูก 55,000 พี่น้องนะครับ สิขึ้นให้น้องเพิ่นอีก 2,000 นะครับ
จ้า
55,000 บาทต่อรองเข้ามาได้นะครับ
จ้า
เดี๋ยวบัดนี้ยังอีกตัวนั้นบ่
บ่จ้า ตัวนั้นนั่นงัวเอาไว้เป็นหมู่อันนี้จ้า
บ่เปิดบ่ตัวนี้
บ่จ้า บ่ได้เปิด อัน
ตัวนั้นเป็นจังได๋ ซื้อไอ้ มันเป็นแบบใด งัวสาวบ่
งัวเพิ่นท้องแล้วล่ะจ้า แต่ว่าอันเอาไว้ให้พ่อจ้า
อ๋อ เอาไว้ให้พ่อแสดงว่ามีคิวจองแล้ว
จ้า
เพิ่นจองไว้แล้วนะครับพี่น้อง
จ้า
เอาสำหรับบีบีฟาร์มงัวซิ่งนะครับพี่น้อง ฝากไว้นำ เพราะว่าของเพิ่นนี่สิคุณภาพอยู่ เพราะว่าน้องบีถ่ายยามใดก็ขายได้ยามนั้นล่ะ เพิ่นก็มีช่องทางการติดต่ออยู่เนาะ
จ้า
ช่องทางการติดต่อเฟซบุ๊กก็ขายดีคือกันของเจ้าของแม่นบ่
จ้า
อ่ะ มีส่ำนี้แม่นบ่
จ้า มีส่ำนี้จ้า
นะครับ ช่วงนี้พี่น้องฝากไว้นำแน่นะครับผม ช่วงนี้มันก็สิ งัวมันก็สิราคาลง
จ้า
นะครับ ราคาลงจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นก็มีการเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังกัน น้ำก็ท่วมแน่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเดือนหน้านี่น่าสิงัวสิแล่น
จ้า แล่น
นะครับ อยู่ดอก เดือนหน้า จ้า งัวสิแล่น ผู้ใดซื้อช่วงนี้ไว้ก็พยายามซื้อไว้หลายๆนะครับ คันมีทุนหลายๆเนาะ เพราะว่าเดือนหน้าเฮาก็จั่งสิได้ขายราคาได้กำไรดีนะครับ
จ้า
เอาให้น้องบีฝากแหน่จักหน่อย ฝากหาผู้ซื้อ ผู้ชมแหน่จักหน่อย อยากมาซื้อมาหาก็
จ้า มาได้จ้า
ครับผม
จ้า ฟาร์มเฮาก็ให้ราคาเกษตรกรจับต้องนำได้นะจ้า
จับต้องนำได้
จ้า คันแม่ท้องก็เปิดไว้อยู่ 52,000 บาท ก็ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้
ท้องได้ ทุกตัว 3 เดือน แม่สาวนี่ก็เปิดไว้ 47,000 บาท ต่อรองได้จ้า แล้วก็มีแม่ลูกเป็นงัวสองหัวใจ เฮาก็สามารถแบ่งปันให้เกษตรกรจับต้องนำได้จ้า
แม่น ราคาของน้องบีจับต้องได้ทุกโตนะครับ
จ้า
ต่อรองได้อีกต่างหากนะครับผม
จ้า จั่งใดก็ฝากไว้นำแหน่เด้อค่ะ
ฝากไว้นำแน่นะครับฟาร์มบีบีฟาร์มวัวซิ่งเนาะ
จ้า จ้า
บีบีฟาร์มวัวซิ่ง
เบอร์โทรศัพท์ก็ 098
098
226
226
1413 จ้า
1413 นะครับผม
จ้า
เดี๋ยวจั่งใดสิขึ้นไว้อีกในปกละลงปกไว้ให้คนเขามาโทร
จ้า
จ้า เขามาสอบถามเบิ่งนะครับ สำหรับฟาร์มน้องบีนะครับ เอาฝากเกษตรกรนำแน่นะครับผม ช่วงนี้นะครับผม แล้วก็อยากฝากไว้นะครับ การซื้อการขายกันนี่ คันผู้ใดรับประกันตำหนิ เฮาก็สามารถสอบถามเพิ่นให้มันแน่ใจนะครับ เพื่อความแน่ใจสิตรวจท้องก็ตรวจกันเลยนะครับ บ่แม่นว่ารับประกันท้องแล้วก็งัวบ่ท้องก็ไปขายเพิ่นเนาะ
จ้า
นะครับ ตัวนั้นมันผิดจรรยาบรรณนะครับ
จ้า อันนี้ตรวจท้องอัลตราซาวด์ให้แล้ว
ตัวนี้ตรวจท้องนี่รับประกันตรวจท้องเรียบร้อย อัลตราซาวด์เรียบร้อย มีคลิปเรียบร้อยนะครับ
มีคลิป ผม จ้า
โอเค สำหรับมื้อนี้ขอบคุณ บีบีฟาร์มวัวซิ่งนะครับ ที่ให้รับเชิญมาถ่าย
จ้า
นะครับผม โอเค ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาฝากนำพี่น้องนะครับ นี่มีแต่งัวแม่ลูกนะครับ สวยๆนะครับผม มีใบการันตี มีใบรับรองนะครับ เฮาไปซื้อบางเทื่อเฮาไปซื้ออยู่ตลาดกะ บางเทื่อกะซื้อถืกงัวที่เขาตั๋วมาก็มีนะครับผม แต่ว่าเฮามาซื้องัวคอกจั่งซี้ มันก็สิสมบูรณ์แบบนะครับ ใบการันตีเพิ่นมีให้นะครับ แล้วก็ส่วนสูง ส่วนสัดส่วนสูง หรือว่าตำหนิแวดล้อมนี่เพิ่นก็เช็คของเพิ่นเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เวลาขายไปเพิ่นก็ย้านเสียชื่อเสียงกันคือกันนะครับ เพราะฉะนั้นซื้ออยู่ในคอกนี่ก็อาจจะบ่ค่อยถืกตั๋วปานใด อาจสิ 100 เปอร์เซ็นต์เนาะ
จ้า
นะครับ เอาโอเค สำหรับคลิปบ่าวชัยศรีสะเกษนะครับผม ฝากไว้นำนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำแน่นะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับน้องบี
จ้า ขอบคุณ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ